สวัสดีครับผมหมงจ้า channel ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานต่างๆ เพื่อสาระบันเทิงสำหรับทุกท่านครับ ในคลิปนี้ทางช่องขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับแมวดำกันนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังได้เลยครับผม แมวดำสัตว์ตัวน้อยๆที่มีขนสีนิลปกคลุมทั่วตัว ซึ่งในบางครั้งบางทีก็ทำให้เรารู้สึกว่า มันดูลึกลับ แอบแฝงและน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก มนุษย์เรานั้นมีความผูกพันและความเชื่อเกี่ยวกับแมวดำนี้มาตั้งแต่ครั้งโบราณโบราณ สำหรับคนไทยแล้ว แมวดำเป็นสัญลักษณ์แห่งความเชื่อเป็นตัวแทนของความศักดิ์สิทธิ์และเหนือความจริง ความเชื่อโบราณกล่าวไว้ว่าถ้าหากว่าฆ่าแมวดำสักตัวหนึ่ง ถือว่าเป็นบาปหนาเท่ากับฆ่าพระฆ่าเณรเลยทีเดียว และแมวดำก็ยังเป็นตัวแทนแห่งรางร้าย เชื่อกันว่าถ้ามีแมวดำกระโดดข้ามโลงศพ ก็จะทำให้วิญญาณของผู้ตายนั้นกลายเป็นผีเฮี้ยน ที่ลุกขึ้นมาหลอกหลอนอาละวาดทำร้ายผู้คน หลายพันปีมาแล้วที่แมวได้เปลี่ยนจากการเป็นสัตว์ป่ากลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงภายในบ้านของมนุษย์ มีทั้งความผูกพันและความเชื่อมากมายที่เกิดขึ้นทั่วโลก ในอียิปต์สมัยโบราณเชื่อว่าแมวดำนั้นเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ต้องเคารพบูชาราวกับเทพเจ้าเลยทีเดียว ผู้ใดที่ฆ่าแมวจะต้องถูกลงโทษสถานหนัก และถ้ามีแมวตายภายในบ้านก็จะต้องนำศพของแมวนั้นไปทำเป็นมัมมี่ ส่วนในสมัยคริสเตียนตอนต้นนั้นมีความเชื่อกันว่าหากมีแมวดำเดินตัดหน้า คนผู้นั้นก็จะถูกปิดกั้นจากสวงสวรรค์กระนั้นเชียว ในยุคกลางของฝั่งยุโรป ผู้คนเชื่อกันว่าแมวดำคือสิ่งสถิตของวิญญาณแม่มด ซึ่งเป็นตัวแทนของมนต์ดำและซาตาน หากหญิงใดเลี้ยงแมวดำไว้และมีท่าทีดูลึกลับ ก็จะถูกสังคมกล่าวหาว่าเป็นแม่มด โดยจะถูกตามล่าและถูกจับตัวไปลงโทษอย่างทรมานเป็นที่สุด ส่วนทางด้านอินเดียโบราณนั้นก็มีความเชื่อกันว่าแมวดำนั้นเป็นสัตว์ผี เป็นพาหนะของพระสัสถีเทวีแห่งความตายของทารก หรือผีแม่ซื้อประจำตัวเด็กนั่นเอง และยังเชื่อกันอีกว่าถ้าเห็นแมวดำอยู่ที่ไหน พระสัสถีก็กำลังปรากฏกายอยู่ที่ตรงนั้นด้วย ไม่นานนักก็จะต้องมีเด็กหรือว่ามีคนตายที่นั่น นอกจากนี้แล้วถ้าหากว่ามีงานศพ แล้วเกิดว่ามีแมวดำมาถูกตัวศพเข้าก็จะทำให้ศพนั้นเกิดรอยมลทินไปด้วย ในความเชื่อของคนจีนโบราณเชื่อกันว่าถ้าหากแมวดำกระโดดข้ามโลงศพจะทำให้คนตายฟื้นคืนชีพและกลายเป็นผีที่ดุร้าย และจะมีการทำพิธีแก้เคล็ดโดยการนำเอากรรไกรหรือว่าเหล็กวางไว้บนหน้าอกของศพ เพื่อสะกดวิญญาณเอาไว้นั่นเอง แต่สำหรับคนญี่ปุ่นนั้นกลับเชื่อแตกต่างกันออกไป นั่นก็คือคนญี่ปุ่นเชื่อว่าแมวดำนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี และจะดึงดูดเนื้อคู่เข้ามาหาอีกด้วย ถ้าสาวโสดใดเลี้ยงแมวดำเอาไว้ก็จะมีโอกาสได้พบรักในเร็ววัน ส่วนชาวอิตาเลียนก็เชื่อกันว่า แมวดำเป็นสัญลักษณ์แห่งความตายและนำพาความโชคร้ายมาให้ หากว่ามันไปนอนบนเตียงของผู้ป่วยรายใดผู้ป่วยรายนั้นก็จะตายในไม่ช้า ด้านชาวอังกฤษนั้นเชื่อว่าแมวดำนั้นเป็นสัตว์บริสุทธิ์และหมายถึงความโชคดี และถ้ายิ่งพบมันเดินข้ามทางด้วยแล้วก็ยิ่งโชคดีเข้าไปใหญ่ เพราะเชื่อกันว่าแมวดำนั้นมันจะนำพาความโชคร้ายต่างๆให้ผ่านพ้นไปกับมันด้วยนั่นเองครับผม ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวตำนานความเชื่อเกี่ยวกับแมวดำ สัตว์โลกที่แลดูว่าลึกลับชนิดหนึ่ง ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ อันที่จริงแล้วก็มีข้อมูลเยอะกว่านี้มากครับ แต่เกรงว่าท่านๆจะเบื่อเสียก่อน ก็เลยตัดย่อมาเฉพาะบางส่วนเท่านั้น ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องหมงจ้า channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม